5 ซุปตารุ่นใหญ่สวยสะพรั่งไม่แคร์อายุเลยแม่เจ้า เรื่องของความสวยผู้หญิงถือเป็นของคู่กันมากๆนะคะ เพราะว่าปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามีผู้หญิงหลายต่อหลายคนปรารถนาที่จะดูแลตัวเองให้ดูดีตลอดกาลแน่นอนค่ะว่าซุปตารุ่นใหญ่ที่เราได้นำมาให้ทุกท่านดูในวันนี้ ต่อให้อายุเข้าเลข 5 เลข 6 หรือเลข 7 ก็ตาม ก็ยังคงดูสวยสะพรั่งอย่างกับตอนสาวแรกรุ่นยังไงอย่างนั้นเลยแหละค่ะ 5 ดาราซุปตารุ่นใหญ่สวยสะพรั่งไม่แคร์อายุจะมีใครบ้างมาฟังกันเลยค่ะ เริ่มจากอันดับ 1 คุณปุ๊กอภัสรา สวยไม่สางเลยจริงๆนะคะสำหรับคุณปุ๊กอภัสราหงสกุล ล่าสุดเธอก็เข้าอายุ 73 ปีแล้วล่ะค่ะ แต่ดูสิคะว่ายังสวยเป๊ะปัง หวานละมุนไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย พาย้อนไปสมัยที่เธอนั้นสามารถครอบครองตำแหน่งนางงามจักรวาลได้สำเร็จปีค.ศ. 1965 ถือเป็นนางงามจักรวาลคนแรกของประเทศไทยเลยล่ะค่ะ แม่ก็ไม่แปลกละค่ะ ขนาดนี้ยังสวยมากๆเลยอันดับที่ 2 ได้แก่ต่ายเพ็ญพักค่ะ สร้างความฮือฮาได้ไม่น้อยสำหรับซุปตาตัวแม่อย่างต่ายเพ็ญพัก ล่าสุดเจ้าตัวได้อวดลุคใหม่แล้วแหละค่ะ เป็นสาวผมซอยสั้นสีเทา เรียกได้ว่าเปรี้ยว เท่ ลืมอายุในวัย 59 เลยทีเดียว เห็นอย่างนี้ชักอยากจะเปลี่ยนลุคตามบ้างแล้วแหละค่ะ อันดับที่ 3 ได้แก่สาวตั๊กสิริพร สำหรับซุปตาตัวแม่คนนี้ เรียกได้ว่าล่าสุดเจ้าตัวโพสต์รูปภาพ ขณะสวมใส่ชุดเป็นลาเท็กซ์รัดรูปสีดำ อวดหุ่นสุดเป๊ะจนน่าอิจฉา แถมเป็นฝีมือการแต่งหน้าอย่างน้องฉัตรอีกด้วย งานนี้ดูแล้วเป็นสาวสายฝอสุดๆไปเลยล่ะค่ะอันดับ 4 ต้องยกให้คุณแม่แอนซีเรียมค่ะ แม้จะอายุ 48 ปีแล้วแต่คุณแม่แอนซีเรียมของเราก็ยังดูสวยสะพรั่งไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ แม้ว่าจะเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วนะคะ แต่เรื่องของหุ่นนั้นก็ยังดูดี หน้าท้องแบนราบจนสาวๆอย่างเราๆเนี่ยยังต้องอายเลยทีเดียวและปิดท้ายกันอันดับที่ 5 ได้แก่คุณกวางกมลชนก เรียกได้ว่าเป็นซุปตารุ่นใหญ่ของใครหลายๆคน สำหรับกวางกมลชนก อดีตนางเอกหน้าหวานจนน้ำตาลเรียกพี่ ตอนนี้อายุ 53 ปีแล้วล่ะค่ะ แต่เรื่องความหน้าเด็กนี้ต้องยกให้เธอเลยจริงๆ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 5 ซุปตาที่เรียกได้ว่าอายุไม่สามารถทำอะไรพวกเขาได้เลยจริงๆ